คุยทุกเรื่องบอลกับภาคฟุตบอล สรุปตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 รายวัน Official อาร์เซนอลคว้าตัวเอเบริชีเอเซ่กองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษจากคริสตัลพาเลสด้วยราคา 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,640 ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 Official บรุเซียมึนเช่นกลัดบักคว้าตัวโจวานนี่เลน่ากองกลางตัวรุกชาวอเมริกันจากบรุเซียดอร์ทมุนด์ด้วยราคา 7 ล้านยูโรหรือประมาณ 266 ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 Official เฟเนบาเช่ยืมเอสซอน อาวาเรสกองกลางตัวรับชาวเม็กซิกันของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพ่วงกับออปชั่นซื้อขาด Official โบโลญญาจัดการคว้าตัวโจนาธานโล ปีกชาวอังกฤษมาจากโอลิมปิกมาร์เซยด้วยค่าตัวประมาณ 17 ล้านยูโร หรือราว 663 ล้านบาท พร้อมกับ add-on จำนวน 2.5 ล้านยูโร หรือประมาณ 97.5 ล้านบาท โดยนักเตะเซ็นสัญญา 4 ปี Official เรนาโต ซานเชสกองกลางชาวโปรตุเกสย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงไปเล่นให้กับพานาธิไนกอสทีมดังในลีกประเทศกรีซด้วยสัญญาแบบยืมตัว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ได้ตัวเซนเนอร์ลัมเมนส์ในทวารชาวเบลเยียมจากรอยัลอันเวิร์ปหลังนักเตะไม่ได้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยตอนนี้การเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวบรรลุผลเรียบร้อยแล้ว ส่วนค่าตัวนักเตะน่าจะประมาณ 25 ล้านยูโรหรือราว 975 ล้านบาทเท่านั้น ฟาบริซิโอ โรมาโน อัลอิติฮัดสโมสรในซาอุดิโปรลีกยังคงต้องการสัญญากับบรูโน่ แฟร์นันด์สจอมทัพกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและได้มีการเปิดฉากเจรจากับตัวแทนของนักเตะอีกครั้ง แม้ในช่วงที่ผ่านมากัปตันบรูโน่ยืนกรานไม่ต้องการอำลาผีแดงก็ตามเดอะซัน เฟเดริโก เคียซ่ากองหน้าชาวอิตาเลียนเนื้อหอมสุดๆ หลังจากที่เอซีมิลาน อาตาลันตา อินเตอร์มิลาน นาโปลี โรม่า และฟูแล่มแสดงความสนใจอยากดึงตัวไปร่วมทัพ ขณะที่ลิเวอร์พูลต้นสังกัดของนักเตะพร้อมใส่ชื่อเคียซ่าเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอขอซื้ออเล็กซานเดอร์อิซักด้วยคอร์ตออฟไซด์ เอซีมิลานตัดสินใจไม่คว้าตัววิกเตอร์โบนิเฟสกองหน้าชาวไนจีเรียจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและนักเตะไม่ผ่านการตรวจร่างกายโดยทีมแพทย์ของปีศาจแดงดำแสดงความกังวลเกี่ยวกับเข่าขวาที่เคยได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดถึง 2 ครั้งในปี 2019 และปัญหากล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นซ้ำๆจากลูก้า ดิมาซิโอ วูฟแฮมตันวันเดอร์สและบอร์นมัธแสดงความสนใจอยากเซ็นสัญญากับอักเซลดีซาซี่แนวรับของสิงห์บลูเชลซีขณะที่นักเตะยังคงได้รับการจับตามองจากนาโปลีและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเช่นเดียวกันคอร์ตออฟไซด์ เชลซีคาดหวังว่าการคว้าตัวอเลฮันโดร กานาโชปีกดาวรุ่งชาวจันไตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะประสบความสำเร็จหลังจากช่วงที่ผ่านมาเดียวนี้ยังไม่มีความคืบหน้ามากนักฟาบริซิโอ โรมาโน เบซิกตัสหมายมั่นปั้นมืออยากได้ตัวราฮิมสเตอร์ลิงปีกชาวอังกฤษของเชลซีโดยต้องแข่งกับฟูแล่มและเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยสิงห์บลูส์ต้องการค่าตัวนักเตะประมาณ 20 ล้านปอนด์หรือราว 880 ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์นี้คอร์ตออฟไซด์ FC มิดทิวแลนด์มีหวังได้ตัวฟิลิปปิลลิงกองกลางทีมชาติเดนมาร์กจากบอร์นมัธหลังจากการเจรจาคืบหน้าไปมากโดยค่าตัวนักเตะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านปอนด์หรือราว 220 ล้านบาทเท่านั้นสกายสปอร์ต ท็อตแนมสเปอร์เตรียมทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรจำนวน 73 ล้านปอนด์หรือราว 3,212 ล้านบาทหวังคว้าตัวสวินโยปีกจอมพลิ้วของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพลูดี้กาเลตติสเปอร์เตรียมปฏิบัติการปาดหน้าคริสตัลพาเลสโดยกระเดทองกำลังพยายามจะสัญญากับบิลาลเอลคานูสกองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้หลังพลาดได้ตัวเอบิลิชีเอเซ่ที่ย้ายไปร่วมงานกับอาร์เซนอลแอฟริกาฟุต .com โคโมปัดข้อเสนอของท็อตแนมสเปอร์จำนวน 39 ล้านปอนด์หรือราว 1,716 ล้านบาทเพื่อขอซื้อตัวนิโก้ปาสกองกลางดาวรุ่งชาวจันไตเรียบร้อยแล้วนิโก้ชิรา เรอัลเบติสยังคงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะสัญญากับอันโตนีปีกชาวบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้โดยต้นสังกัดของนักเตะต้องการค่าตัว 35 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,540 ล้านบาทคอร์ตออฟไซด์ มีความเป็นไปได้ที่นาโปลีจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวลัสมุสฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กในช่วงต้นสัปดาห์นี้หลังจากอาซูราต้องการรีบปิดดีลเพื่อหวังนำนักเตะมาทำหน้าที่แทนโรเมลูลูคากูที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักจนต้องพักยาวหลายเดือนคอริเอเล่เดลโลสปอร์ต อาสโรมาเปิดฉากคุยกับคอสตาซิมิกาสฟูลแบ็กชาวกรีกของลิเวอร์พูลโดยหวังยืมตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมกับออปชั่นซื้อขาดถาวรนิโก้ชิรากาลาตาสรายแสดงความสนใจอยากได้ตัวเอเดซอนและอิลคายกุนกันจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะเดียวกันพวกเขาเพิ่งกินแห้วในรายของมานูเอลอาคานจีเนื่องจากนักเตะประกาศชัดเจนต้องการอยู่กับทัพเรือใบสีฟ้าต่อไปฟุตบอลอินไซเดอร์ อาร์เซนอลลิเวอร์พูลและแมนซิตี้จับตาสถานการณ์ของโรดริโกแนวรุกของเรอัลมาดริดอย่างใกล้ชิดหลังมีความเป็นไปได้ที่นักเตะจะตัดสินใจอำลาถิ่นซานเตียโกเบนาบิวในช่วงซัมเมอร์นี้มาก้า แอสตันวิลล่ากลายเป็นทีมล่าสุดที่ยื่นข้อเสนอ 30 ล้านยูโร หรือราว 1,170 ล้านบาท เพื่อคว้าตัวมาร์กกาซาโดกองกลางดาวรุ่งของบาร์เซโลนาแต่นักเตะยังคงไม่ต้องการย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูในช่วงซัมเมอร์นี้ เรอัลมาดริดพร้อมขายวินิซิอุส จูเนียร์กองหน้าชาวบราซิเลียนในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยราคา 150 ล้านยูโรหรือประมาณ 5,850 ล้านบาท หากนักเตะไม่ยอมตกลงสัญญาฉบับใหม่กับราชาชุดขาวดิเฟนซ่าเซ็นทรัล แอสตันวิลล่าได้มีการติดต่อสอบถามความเป็นไปได้ที่จะสัญญากับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูกองหน้าชาวฝรั่งเศสของเชลซีหลังกำลังเป็นที่หมายปองของบาเยิร์นมิวนิกและแอร์แบร์เรซิกเช่นกันฟาบริซิโอ โรมาโน ขณะที่นิโคลัส แจ็กสันอีกหนึ่งกองหน้าของเชลซีเป็นอีกคนที่วิลล่ายังคงมองอยู่ฟาบริซิโอ โรมาโน เฟเดริก มาซาล่าผู้จัดการกีฬาของอาสโรมายืนยันว่าสโมสรพร้อมพิจารณาขายลอเรนโซ เปเรกรินีกองกลางชาวอิตาเลียนที่ปัจจุบันเหลือสัญญาแค่ปีเดียวโดยตอนนี้ดาวเตะทีมชาติอิตาลีในวัย 29 ปีกำลังได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดสกายสปอร์ต อินเตอร์มิลานเตรียมโละเมดีทาเรมีกองหน้าชาวอิหร่านพ้นทีมหลังนักเตะไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดใช้เตะเกมเซเรียอานัดเปิดฤดูกาลกับโตริโนวันจันทร์นี้ฟาบริซิโอ โรมาโน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้มีปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks อยู่ด้านล่างฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม